และนี่คือรายการทำมาหากินทำมาหากิน
พื้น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 ที่พื้นที่หาทำคิวเทฝันอยากเป็นแรปเปอร์แบบวาดไว้ขนาดไหน
โคเชล่าอะไรอย่างเนี้ย
ก็ก็
ไปกัน
คลิปแรกผมก๊อปเขามานะเขามาไปกันไปกันเป็นการตั้งใจก๊อป
เด็กๆแบบรวมตัวกันนะแล้วเด็กๆก็จะยิงฉุบกันใครแพ้ไปโกดเก่ง
อ๋อ
บ้านคิวเทโอป้านะก่อนหน้านั้นสนุกสุดคือการชักเนาะแต่ว่า แต่ว่า
ที่ทะเลไงคือบางทีอากาศมันเย็นคุณนึกออกป่ะ สวัสดีครับผมหยิ่น Anan Wong นะครับและนี่คือรายการพื้นที่หาทำนะครับผมเป็นรายการที่เราจะพาเราคนดังในโซเชียลนะครับมาทำคอนเทนต์กันนะครับผมไม่ว่าคนดังที่ว่าเนี่ยเขาจะถนัดเรื่องไหนแนวไหนนะครับผมจะเป็นเจ้าบ้านพาทัวร์เองนะครับเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยผมว่านะคนทำคอนเทนต์ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะลง TikTok YouTube อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าที่สำคัญนะครับผมคอนเทนต์ดีๆเนี่ยต้องคู่กับ space ดีๆอย่างบ้าน Supalai นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ส่วนกลางสระว่ายน้ำของหมู่บ้าน Supalai นะฮะแต่เมื่อกี้พี่ทีมงานบอกว่าไม่ใช่น้องนั่งอยู่ส่วนริมส่วนกลางอยู่นู่น ให้ผมลงส่วนกลางนะฮะก็ส่วนกลางก็นั่นแหละครับโล่งโปร่งนะแล้วก็อากาศดีสุดๆไปเลยครับผมข้างบนมีฟิตเนสด้วย
แต่งตัวเกาหลีเกาหลีป่ะวันเนี้ย
มันก็แน่นอนอยู่แล้วเราต้องให้เกียรติแขกรับเชิญนะเพราะว่าแขกรับเชิญของผมนะครับเป็นคนเกาหลีบอกเลยว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม
แสดงว่า skill ภาษาเกาหลีเราก็ต้องได้อะได้ยิน
มันก็พอมีติดตัวอยู่บ้างไงเรามันก็ไปซุ่มซ้อมมา안녕하세요อะไรดินดิดา ต๊อกโบกีกิมจิอ๋อไม่ใช่เหรอไอ้เรื่องภาษามันก็มีได้อยู่บ้างไงไอเราก็ทำงานในวงการมาภาษารู้ครับสลัดบุตรลีดูลมหุมลินยุนรับคุบ
เอ้ยพูดได้
โอเคครับผมแขกรับเชิญของผมวันนี้นะครับก็คือยูทูบเบอร์ครับบอกเลยว่ามี Subscribe ถึง แปด ล้าน sub เลยนะฮะนั่นก็คือ คิวเทโอป้าครับผม และตอนนี้นะครับอยากเจอแขกรับเชิญมากเพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยเขาเป็นคนที่ผมบอกเลยนะโคตรหาทำแล้วก็มีหลายๆอย่างอยากจะหาทำกับเขาไปอดใจไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ แขกรับเชิญผมอยู่ไหนวะ เอา เอาอยู่นี่เหรอ 안녕하세요สวัสดีครับสวัสดีครับ ลุกได้แล้ว
โอ้ย
อันยองสวัสดีครับ
โอ้ย โอ้ยหล่อจังเลยพี่
เฮ้ย
ตื่นมาวันนี้อารมณ์ดีเลยเนอะ
ไม่ไม่ไม่พี่ไม่พี่อายุเท่ากัน
เอาเท่ากันเหรอ
อายุเท่ากัน
สวัสดีครับพี่สวัสดีเอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เวลาแบบคุณเปิดรายการนะจริงเป็นแบบโคตร
อ่ะ
impact เออเพราะฉะนั้นอยากเห็นคุณทำสดๆให้ดูหน่อยไหนคิวเททำให้ดูหน่อย
จริงเหรอ ต้องบอก안녕하세요ก่อน
อ่ะได้มา
안녕하세요สวัสดีครับผมพี่เจ้า
พอแล้วได้ไหม
บ้านมันโคตรกว้างเลยว่ะโอ้ยตายแล้วมันกว้างเกิน
คุยเหมือนในคลิปอ่ะแบบสาวในคลิปอ่ะ อ๋อคือ อ๋อโอเคแต่ว่ามันติดอยู่อย่างเดียว
อ่ะอันไหน
รายการนี้ชื่อหาทำเพราะฉะนั้นคุณต้องใช้คำว่าทำไม่ใช่ปะ
เหรองั้นทำด้วยกันไหมหนึ่งสองสาม
안녕하세요
สวัสดีครับผมพื้นที่หาทำ
ยองอาเซโยซาโยนาระ
พี่หาทำจริงเหรอรายการเนี้ย
ใช่ทำต่อไปเราจะมานอนกัน
มันกว้างอะมันเหนื่อย
อ่าได้งั้น
สุดยอด
งั้นให้แขกรับเชิญผมพักแป๊บนึงพักเข้าช่วงโฆษณาสักครู่นะครับที่นี่นะคือบ้าน Supalai นะครับผม Tropical Modern Series
อ่า Tropical Modern Series
แบบบ้านเนี่ยเป็นสไตล์ Tropical Modern จะเห็นได้ว่าเนี่ยที่เห็นแล้วนะคือมันจะแบบโปร่งโล่งหายใจแบบสะดวกแล้วด้วยความที่แบบแบบบ้านมันโล่งโปร่งอะไรแบบเนี้ยมันเหมาะแบบยูทูบเบอร์ก็สามารถทำคอนเทนต์ได้ทั่วเลยนะก่อนจะมาเป็นยูทูบเบอร์แบบชื่อดังอันดับต้นๆของประเทศไทยนะเริ่มต้นยังไงดีวะ
จริงๆอ่ะเป็นคน introvert
อย่างนี้เรียก
introvert เลยจริงๆแบบแต่เหมือนครั้งหนึ่งอกหักพออกหักปั๊บเนี่ยผมก็เริ่มเต้นบ้าๆบอๆ <laughs> อย่างนี้รู้สึกดีขึ้นคนหัวเราะใส่ก็เลยรู้สึกว่าอุ้ย เจออะไรที่มีความสุข
อือฮึ
เปลี่ยนของชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านั้นสนุกสุดคือการชักเนาะแต่ว่า แต่ว่าแต่ว่า
ที่ทะเลไงคือบางทีอากาศมันเย็นนึกออกป่ะการได้แบบท้องฟ้ามันโล่งแล้วคุณวิ่งถืออะกูพูดไปมันไม่ได้ดีขึ้นเลย
ก็เจออะไรที่สนุกกว่า
สนุกกว่าเยอะ
ก็เลยแบบ เริ่มแบบว่าอ๋อเริ่มรู้ตัวเองว่าเออจริง
อ่าฮะ
ๆ เราก็ชอบให้คนมองเยอะ
อืมอืมอืม
เออ
แล้วแล้วพอมันมาเริ่มพลิกตอนไหนแบบมันเริ่มแบบปุ้งพุ่งขึ้นคืออันเนี้ยทำไม่ได้กะดังถูกไหม
ๆกาดังเลยตอนแรกอะตอนนั้นยังเด็กเนาะก็คิดว่าแบบเฮ้ยถ้ากูลงคลิปที่หนึ่งคลิปนะ
อ๋อกาดังตั้งแต่ต้น อ่าฮะ
ตื่นมาล้านวิวชัวร์
แล้วตอนนั้นกี่วิว
หกสิบวิว
แล้วท้อไหม
ท้อไหมก็แค่งงว่าแบบ YouTube มีปัญหา
หรือกูทำอะไรผิด โอ้โหแม่งไม่
ไม่ได้เป็นที่เราหรอก เราทำดีขนาดนี้แล้ว YouTube มีปัญหา
โอเค อ่าฮะ
อืมก็ก็เลยทำไปเรื่อยๆ แต่มีจุดเปลี่ยนก็เคยเกาหลีดูหนังผีไทย เปิดหนังผีไทยอ่ะนั่งดูคนเดียวสองชั่วโมง คลิปลงเสร็จก็มีคนเอาคลิปดูดไปลงในเพจ
อ่าฮะ
เล่นเฟซอยู่คนแชร์สองสามหมื่นก็รู้สึกว่าเชี่ย
มันมาแล้วว่ะ
มันมาว่ะใช่
มันมาอ่าฮะ
อันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่แบบคนเริ่มรู้จักละ
อ่าแล้วพอมันเป็นอย่างเงี้ยพอคุณมีชื่อเสียงมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าคุณก็ต้องมีแฟนคลับอยู่แล้วแล้วผมพอรู้มาว่าชื่อด้อมคุณคือ
อ่า อ่า
Crazy
เอ้ยผมก็รู้ของยินนะ
อ่า
หมูฝอย
หิวเลยนะหมูฝอยอ่ะ
อะไรครับเนี่ย
อะไรอะ หมูย่างเหรอ
หมูยอหมูยอ
หมูยออ๋อไม่น่ารักอะทำทำไมจะเป็นหมูยอทำไมหมูยออ๋อ Yin วอหมูยอ
เฮ้ยทำการบ้านมาไหมเนี่ย
ใช่ไหม
ใครเป็นพิธีกรวะเนี่ย
ไม่ Yin วอหมูยอหรือเปล่าไม่อันนี้แค่เดาอันนี้แค่เดาอ๋อแปลว่าหยินหยินหยินคนเรียกว่าหมูใช่ไหม
ยิน flashback ไปพี่โบกี้เลยพี่ ผมชื่อยินไง
คนเรียกหยิ่น
หยินหยินหยิน
ไม่ใช่ไม่ใช่คือคืออย่างเนี้ยแบบเริ่มมาจากไอ้นี่ก่อนนิสัยหยิ่นวอร์ก่อนเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจจริงเป็นคนที่ไม่มั่นใจในการที่แบบหรอกูมีแฟนคลับกูต้องตั้งชื่อให้เขาหรอทำไมเขาไม่ตั้งกันเองแล้วการที่กูมาตั้งอ่ะมันแบบมันมั่นหน้าไปหรือเปล่า
อ๋อ อ๋อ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 
เป็นเป็นอันนี้ของคนสองคนแล้วทีนี้เราก็ไปไลฟ์แล้วก็แบบโดนเซอร์ไพรส์เลย
อ่า
พิธีกรถามว่าแบบอยากให้ตั้งชื่อด้อมสดๆอ่ะตอนนี้เลยทั้งคู่ช็อกแบบแล้วก็เลยแบบตอบให้มันจบไปก่อนแบบอาหยิ่นกับวอก็เลยเอาหมูยอแล้วกันให้มันจบ
อ๋อ โอ้ อ่า อ่า
แฟนๆชอบเอาเอาของ crazy บ้างดีกว่าอยากรู้
แค่แบบ crazy บ้า
จากตัวเองจาก character ตัวเอง
ใช่แต่แค่ คิว ที โอ ป้าเนาะตัว K ก็เลยเปลี่ยน C เป็น K เฉยๆกลายเป็น crazy
ผมรู้สึกว่าการการทำยูทูบเบอร์แบบแต่ละคนนะเขาที่คนมาดูเพราะว่ามึงเคยคิดอะไรเล่นๆแล้วเราไม่คิดที่จะทำปะ
โอ้ยไม่หรอก ประมาณนั้นใช่เหมือนเหมือนเหมือน
แต่ว่ายูทูบเบอร์เป็นตัวแทนที่ทำเอาใครจะไปคิดอะไรอย่างคุณทำอะไรแล้วได้ไอผมผมไม่ได้ดูคลิปนั้นโทษที
ได้เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง
แต่แต่ผมดูแต่ผมดูคลิปอื่นคุณเยอะมากนะผมผม
แต่กลับไปดูด้วยนะ
ได้เอา
ตอนนั้นอ่ะผมมาตั้งกลางบ้านเลยตรง
ครับผม
living room เนาะก็สั่งไดไอมาร้อยก้อนก็เทลงไปเลย
อ่าฮะ
พร้อมกันสักพักก็ ฟูแต่ผมไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้นะแต่มันขนาดนั้นว่ะ <laughs> หลังจากที่ถ่ายจบเนี่ย
อ่า
ไอ้น้ำเนี่ยมันเป็นไอ้น้ำจริงๆใช่ไอ้น้ำจริงก็เลยเปียกหมดเลย
แล้วพวกอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
เปียกทั้งบ้านอะหาทำมากแต่ว่าอย่างน้อยมันเหมือนแบบ เรา
เติมเต็มเหรอเติมเต็มวัยเด็กที่แบบ
เติมเต็มละอยากเติมเต็มวัยเด็กที่ว่าอยากลองใส่ร้อยร้อยโลดูอ่า
ในมุมของยูทูบเบอร์ดีกว่าคุณถ้าเกิดอยู่ในบ้านหลังเนี้ยจะใช้มุมไหนถ่ายทำอะไรยังไง
จริงๆผมถ่ายทุกมุมดีกว่าเพราะว่าห้องน้ำก็ผ่านมาแล้วห้องนอนหรือห้องนั่งเล่นใช้หมดเลยแต่ถ้าใช้เยอะสุดผมว่าตรงนี้
อ่าฮะ ใช้ ใช้หมดทุก งั้นเราหอมปากหอมคอมุมนั่งเล่นแล้วเราไปเดินทัวร์บ้างไงไหม
อ่ะ ได้ได้ได้อยากไปดู
เราไปดูมุมอื่นเดี๋ยวเผื่อได้แบบไอเดียทำคอนเทนต์
ได้
ต่างๆป่ะเราไปเดินเล่นกันดีกว่า
ไปกัน
เออมีไปกัน
อุ้ยคลิปคลิปแรกผมก๊อปเขามานะ
จริงเหรอทำอะไร
คำคำว่าไปกันไปกันเลยเลยก๊อปช่องเขามาเลย พูดว่าไปกันแต่ว่าแบบเป็นการตั้งใจก๊อปแล้วก็บอกว่าพี่ใส่ใส่เพลงเขาไว้หน่อยให้รู้ว่าเราก๊อป
<laughs>
ป่ะไปกัน
เฮ้ย
ไปกัน
รู้ด้วยว่ะไปกัน
กูแพ้ละ เป็นไงใหญ่ไหม
ห้องห้องใหญ่อยู่นะเนี่ย
ผมว่านะถ้าเกิดสมมติว่าใครมีผู้สูงอายุเนี่ยห้องนี้สามารถทำเป็นแบบห้องนอนแบบคนแก่ได้นะ แต่ แต่อย่างคุณคิวเทครับผม
อ่ะ
คุณจะทำให้ห้องนี้ไปทำอะไรครับเห็นว่าเลี้ยงแมว
ผมว่าทำห้องแมวก็ได้
โหห้องใหญ่ขนาดนี้ห้องแมวเหรอเลี้ยงกี่ตัวเนี่ย
โอ้เลี้ยงแค่สองนะซื้อมาตัวหนึ่งปุ๊บคลอดลูกเจ็ดตัวแต่ก็แจกแจกไปเหลือสองตัวตอนนี้
อ๋อตั้งใจซื้อมาให้ให้เป็นเพาะพันธุ์อยู่แล้วว่าหรือว่าแค่บังเอิญ
ตอนนั้นตั้งใจอยู่แล้วคือสักครั้งอ่ะคือคือแมวผมมันไม่เคยโดนอดึบเลยนะเออถ้าเราเกิดมาแบบแล้วตายแบบไร้ความหมายอย่างเนี้ย
ไม่ได้อดึบ ก็เลย
แล้วว่ามันไม่ได้ มันแปลกว่ามันแปลก
คุณ คุณทำผมคิดหนักแล้วนะคือผมผมต้องหาสาวให้ลูกผมมาดึบบ้างแล้ว
ใช่อะไรอะไรวะ
มันต้องอะไร
ลูกลูกลูกคุณเคยอดับไหมครับ
ไม่เคยแบบเขายังเด็กน้อยอยู่เขาเพิ่งจะสี่เดือนเอง
ไม่เคย โอ้ยสี่เดือน
ก็ได้แล้วเหรอ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เรื่องแมวมันมีที่มาที่ไปเยอะนั่งคุยดีกว่า ไม่ต้องบอกเขาก็ทำให้มานั่งนั่งใจเย็นมานั่งดีกว่า
โอ้ เตียงนุ่มจัด
ปกติเลี้ยงแมวเนี่ยจะปล่อยให้แมวแบบฟรีไหมแบบเดินทั่วบ้านหรือว่าจำจำกัดพื้นที่ให้เขาอยู่แค่โซนนี้โซนนี้
อ่ะ จริงๆก็ฟรีบ้างก็มีก็ปล่อยให้เดินบ้าง
เขาทำข้าวของพังบ้างไหมแบบไป
พังพังมี
ชนทีวีไป
มีอันหนึ่งเก้าอี้นวดวันหนึ่งเคยนั่งปึ๊ก
ข่วน
แล้วมันมีกลิ่นก็เลยลุกขึ้นมาเรียบร้อยอ่าแม่งขี้ใส่
ขี้ ขี้แมว
เออขี้แมวบนเก้าอี้นวด
โอเค
ซักก็ไม่ได้ตายแล้ว
อ่าแต่พอมีห้องแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นข้อดีนะเพราะว่าเราพอเราเขาเรียกว่าอะไรแบบให้สเปซเขาแค่นี้เนี่ยเขาก็จะไม่ไปขี้เลอะที่เก้าอี้นวดไม่เป็นอย่างที่บอกจะไม่พังข้าวของเดี๋ยวเราไปเดินชม
ดี ใช่ใช่ถ้า ใช่
part อื่นต่อดีกว่าครับ
จัดไป
ไปครับไปกัน
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
นี่ห้องครัว
อ่ะเข้าไปเลยไหม
เดี๋ยว อืมเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเมาส์ทีหลัง
ทำไมอ่ะ
ผ่านไว้ก่อนมันเป็นการเฮ้ย
มีเซอร์ไพรส์อะไรปะเนี่ยเอ้ยมีเซอร์ไพรส์อะไรปะเนี่ย
แวะไปชมข้างบนก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาอิ่มเอมข้างล่างกัน
เชื่อใจได้ไหมวะ
ไป
ไม่เชื่อใจตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะที่พูดนะ
ไปฮะ มาผมจะพาคุณชมอีกหนึ่งอีกหลายๆห้องเลยยัง
โอ้ โห ใหญ่อยู่นะเนี่ย
ใหญ่ดีกว้างแวะห้องนี้ก่อนเลย
โอ้
ห้องอเนกประสงค์ของจริง
เฮ้ย
หุ้ยคุณถ้าเป็น
อุ้ยอันนี้อยากได้ห้องแบบนี้
ถ้าเป็นคุณสามารถตัดต่อทำอะไรที่ห้องนี้ได้นะเนี่ยหรือวางกองชุดอะไรก็ได้
อุ้ยห้องนี้ห้องนี้แบบความฝันผู้ชายเลยตึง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 
ตึงพ่อตึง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 ไปพ่อเปลี่ยนห้อง
โอ้ชอบห้องเนี้ย
นี่ห้องนอน
อู้
ห้องนอนเล็ก
เฮ้ย
ซึ่งมันก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก
เห็นไหมแบบวางโอ้โหเนี่ยเสื้อผ้าจริงๆทำตู้ได้
มีความวัยรุ่นนะห้องเนี้ย
ใช่
มีความกลิ่นวัยรุ่น
ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนแขกก็ได้นะถ้าสมมติว่าเราเป็นเจ้าบ้านเองอะไรเงี้ยเรายังไม่มีลูกไม่มีอะไรก็ให้เป็นห้องนอนแขกแล้ว
อ่า อ่า ผมว่ากำลังดีนะถ้าเป็นห้องนอนแขก
ใช่ห้องหลักเราก็เป็นห้องนู้นห้องแมวคิวเทอยู่ข้างล่างไง
อ่า
เอ อใช่ไหมล่ะ
ว้าว
เราไปดู master กันดีกว่า
เอออยากเห็น master เลยว่ะ เฮ้ยใหญ่มากเลยเฮ้ย อุ้ยแต่ห้องนี้ใหญ่มากเลยอ่ะ
ใหญ่ซึ่งแบบแน่นอนว่าห้อง master เนี่ยก็จะแบบเฮ้ยคนส่วนมากก็จะทำ walk in closet นะพูดถึงห้องนอน
กับ
เห็นปกติ คิวเท ใช้ energy ในการทำงานเยอะมาก
มาก
มากแบบตอนหนึ่งคลิปตั้งแต่เปิดอะจริงเป็นผมหมดแรงในคลิปนั้นแหละตั้งแต่เปิดอะเพราะฉะนั้นการนอนสำคัญกับ คิวเท มากไหม
สำคัญมากๆครับจริงๆวันไหนที่นอนน้อยอ่ะถ่ายไม่ได้มันจะรู้สึกว่าไม่บ้าจริงๆหลายคนคิดว่าผมนอนน้อยจริงๆผมนอนเยอะนะ
แล้วเมื่อวานนอนกี่โมง
เมื่อวานเหรอตีสี่ ใช่แต่วันนี้ก็มี
แล้ว
energy ครับเพราะว่าอ่า แบบว่าบ้านมันสวยดีใช่รู้สึกว่า
อยู่อยู่เป็นอยู่เป็น
บ้าน อยู่แล้วแบบมีพลังเออรู้สึก relax ดีถ้าอยู่บ้านแบบนี้ไอเดียคงมาเต็มอ่ะ
ถึงเวลาของเราแล้วล่ะขอไปอวดครัวหน่อยดีกว่า
ไม่เอา
ไป come on
โอ้ โอ้
เป็นไงฮะหลังจากที่เข้ามาในห้องครัวเรารู้สึกแบบไม่อึดอัดเลยนะ
ไม่อึดอัด
ถ้าเกิดอยู่ในนี้รวมกัน ห้าหก คนก็ยังไม่อึดอัดนะ
ใช่ใช่ใช่ถั่วห้องครัวใหญ่อยู่
เพราะเราก็อยู่กันเพราะเราก็อยู่กันจริงๆ
ใช่
เพราะทีมงานก็ยืนอยู่นี่ไง
ตอนนี้ประมาณยี่สิบคนได้นะหลังกล้องอ่ะเออไม่อึดอัดเลย
มันมันเยอะไป
อันนี้อะไร
มันคือการหาทำของผม
บอกว่าผมไม่กินนะเนี่ยมันเผ็ดมากเลยนะ
เฮ้ยโหคุณ
อันนี้เผ็ดมาก
คุณมาหาทำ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 กันขนาดนี้มันจะไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังเดี๋ยวเรา
ไม่เอาอ่ะ
เดี๋ยวไปเล่าให้ฟังนอกนะ
ไม่เอาไม่เอามาม่านี้มันเผ็ดอ่ะ
และนี่คือช่วงคอนเทนต์หาทำนะครับผมทุกคนผมบอกเลยแต่ก่อนอื่นขอขายของสักครู่นะครับคือจากที่เห็นเนี่ยพื้นที่มันว่างมากนะเมื่อกี้ที่เราผ่านตอนแรกเป็นโต๊ะกลม
อ่ะ โอ้ตอนนี้ตัวมันเปลี่ยนนี่
ใช่เรายกโต๊ะออกไปแล้วคุณจะสามารถวางโต๊ะกี่เหลี่ยมก็ได้จะสองเหลี่ยมสามเหลี่ยมจนถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเหลี่ยมคุณทำได้หมดเพราะพื้นที่เขากว้างจริงๆนะ
อ่า กว้างจริงนะเพราะตัวเนี้ยมันใหญ่มากเลย
ใช่แต่ไม่สำคัญตอนนี้สำคัญอยู่ที่คอนเทนต์นี้ครับผมเราจะมาแข่งกินเผ็ดกันครับไม่ใช่เผ็ดธรรมดาเขาเรียกว่าอะไรอะเผ็ดฝั่งไทยแล้วเผ็ดฝั่งเกาหลี
อ่าโอ้หยิ่นคือผมมาคนเกาหลีนะปกติกินหนึ่งแพ็ค
อ๋อ
เออชิวๆเลยบอกว่าผมไม่กินนะเนี่ยเผ็ดมากเลยนะอันนี้แบบชิวๆ
แต่ว่านี่ปกปกติอันนี้ผมใช้เป็นอันนี้นะเป็น micellar แบบเช็ดหน้านะ cleansing อะตัวตัวต้มเล้งอะ
จริงเหรอ ผมเอาไว้ล้างตัวล้างตูดล้างตรงทั้งตัวเลยใช่ตัว
คือบางทีเนี่ยผมตื่นมาแล้วแบบมองอะไรไม่ค่อยชัดแล้วก็จะแบบบีบบีบใส่ตาให้มัน
อ่า คิดอยู่ว่าอะไรโมอะไรได้บ้างอันนี้โมสุดแล้วนะ
แล้วแล้ว
<laughs> จอตานี่
มันก็ขิงกันไปเลยเอาเลยไหมล่ะ
เอาเลยปะล่ะ
กติกามีอยู่ว่าแข่งกันกินนี่แหละถ้าเกิดคุณไปจับของตัวช่วยพวกนี้
อ่า
คือแพ้
เฮ้ยทำไมนี่มันเผ็ดกว่านี่วะ
โอ้คุณ
เฮ้ยมันเผ็ดจนหวานเลยตัวเนี้ย
ได้เลยวะ
อ่า
แกงปะเนี่ยนี่ใส่พริกใช่ไหม
เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะ
ทำไมของคุณสีมันดูอ่อนกว่าหรือเปล่า
มันเหมือนกันเอาหน่อยก็ได้ แล้วไม่ต้องร้องไห้
เอาไหมเห็นดูดูเผ็ดนะหน้าแดงมากเลยอ่ะเอ้ยคุณหน้าแดงเหมือนไอ้เทเลทอบบี้เลยอ่ะ
อ้าวไปก่อน อ่า
อุ้ยดื่มไปเหรอ
อ่า
เฟียวเฟียว
ทอกันหน่อยดีกว่าผมมีคำถามแรกครับขอถามเรื่องชื่อก่อนเลย
ชื่อผมชื่อคิวเทซิมครับ
คือ อ่าแล้วมีความหมายว่ายังไง
ซิมคิวเทแปลว่าอ่าคนห่วงใยประเทศไทย ไหนๆก็เกิดไทยคนที่ห่วงใยประเทศไทย
แล้วแล้วมีมีน้องใช่ไหมแล้วน้องเกี่ยวกับประเทศไทยอีกไหมชื่อ
น้องไม่รู้จำไม่ได้แล้วลืม <laughs> แต่มีน้องสาวสองคนโทษทีว่าจำไม่ได้จริงๆ죄송합니다
อ่าฮะ อ่าแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งได้ยินทีมงานมาเขาบอกว่ากิวเทฝันอยากเป็นแรปเปอร์แบบวาดไว้ขนาดไหน
อ่ะ มองแล้วแบบโคเชล่าอะไรอย่างเนี้ย
ก็ก็ ผมว่าก็มันก็ไม่ก็ไม่ใหญ่มากแต่งแรปสด
เล็บสดใช่ไหม
ตรงนี้หน่อยดีกว่า
โย โอเคต้องบอกว่า
ต้องมี beat ไหมเนี่ย
ที่ที่บอกว่าอยากเป็นอ่ะไม่ได้แปลว่าร้องเป็นนะใช่ บอกว่าอยากเป็นเฉยๆนะแรปเปอร์แต่ไม่ใช่เราแรปเป็นนะ อ่ะขอ beat หน่อยครับ
มี beat
โยโยสวัสดีครับผมคิวเทโอป้า
อืมฮึอืมอืม
เอ
ดึงดึงอืมอืม
เอ
อืมตึงตึงอืมตึง
เอ
ตึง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 สักที
สวัสดีครับผมคิวเทโอป้า
ตึงตึง ตึงตึงอืมตึงตึงอืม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 
เอ เอ เอ
อืมอืมอืม
สวัสดีครับผมคิวเทโอป้า
อืม
เพลงสมัยนี้เพลงสมัยนี้ต้องง่ายๆเนื้อหาเยอะเดี๋ยวคนมันยากมันต้องแนวแนว TikTok นิดนึง
ปัญหาในหัวเมื่อกี้
อืม
กูคิดว่ากูปล่อย beat ไม่ดีหรือเปล่าเขาเขาเขาเลยเข้าไม่ได้
โทษทีครับอยากเป็นแต่ว่าไม่ใช่เป็นครับผม
ฮะผมเห็นว่าคุณเพิ่งไปหาทำ
อ่ะ
นอนกระท่อมกลางป่า
นอนกระท่อมกลางป่า
ทำไมถึงมีคอนเทนต์นี้เกิดขึ้น
ผมเป็นคนที่ชอบรีวิวถูกกับแพงอยู่แล้ว
อ่ะ
ก็เลยหาบ้านที่ถูกที่สุดก็เลยไปเจอบ้านกระต๊อบราคาหมื่นนิด
ก็เลย แล้วเป็นไงหลังจากที่ไปนอนมาแล้ว
ๆอ่ารู้สึกว่ากลับมาก็รู้สึกว่าเออบ้านที่เราอยู่ก็จริงๆเป็นบ้านที่มีความสุขอะไรอย่างนี้ อย่าบ่นเยอะชีวิตนี้
เจออะไรบ้างตอนนอน
อ่าเจอผีครับ <laughs> เจอคนหัวเราะใช่จริงๆเลยอาจจะหลอนไปเองก็ได้ปกติเป็นคนหลอนไงไม่รู้มันหลอนไปเองหรือเปล่าแต่ว่ามันได้ยินเสียงแบบ
จริงเหรอเจอจริงๆจริงๆเหรอ
ไม่กี่วันคือเลย
วันเดียวครับใช่แต่แต่มี plan จะไปอยู่อีกสักนานๆใช่ยังตั้งอยู่ที่เดิมครับ
อ๋อมันยังตั้งอยู่ตรงนั้นอยู่เหรอ
ผมจะทำเป็นแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยว
ช่วงผมไป
วันไหนมาเที่ยวได้นะครับใช่
ผมไปนอนต้องติดตา Supalai เท่านั้นเนาะ
โอ้โห
คิดว่าป้าเป็นคนติดบ้านไหม
คือเป็นคนรักบ้านมากๆครับไปข้างนอกบางครั้งเราก็อาจจะพักผ่อนยากก็เลยมองว่าเออที่ปลอดภัยแล้วก็ที่รู้สึกว่าสบายใจที่สุดน่าจะเป็นบ้านใช่แล้วก็ต้องเป็นบ้านที่ไม่มีแฟนคลับมากดกิ่งใช่
มีมากดกิ่งด้วยเหรอ
อ่าผมโดนมาเยอะครับเด็กๆแบบรวมตัวกันอะแล้วเด็กๆก็จะยิงฉุบกันใครแพ้ไปกดกิ่ง
อ๋อ
บ้านคิวเทโอป้านะ
ในแววตาผมเห็นความโกรธนะผมผมบอกแค่นี้ผมเห็นความ
โมโหโมโหใช่
ผมเห็นความโกรธแบบว่ากูอยากนอน
ทั้งวันทั้งวัน
เห็นว่าคิวเทเป็นคนเพื่อนเยอะชอบชวนเพื่อนมาบ้านชวน
คนรู้จักเยอะคนรู้จักเยอะอ่ะคนรู้จักเยอะ
โอเคคนรู้จัก โอเค การจะเป็นเพื่อนเขาเขายอมรับยากนะ
ใช่ใช่หักหลังโดนหักหลังเยอะครับใช่
อ๋อเฮ้ยไม่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออเพื่อนเอ้ย
เฮ้ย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 ไม่เอาไม่เอาถึงจะถึงจะเพิ่งรู้จักกันแต่ว่าผม
แต่เอ้ย เอ้ยแต่รู้สึกว่าพี่เป็นคนดีนะวันนี้
โอ้ย
เออเออเขาเขาเป็นคนดีครับจริงๆอ่ะเราเล่นชวนเพื่อนนี่แหละชวนเพื่อนมาทำอะไรก็อ่ากินหมูกระทะครับใช่ปกติชอบกินหมูกระทะที่บ้านอย่างนี้
โอเค อ่าเวลาคิวเทไปข้างนอกเจอแฟนคลับชาว crazy เนี่ย
อ่า
จะชอบให้ทำอะไรแปลกๆหรือเปล่า
แล้วหมูย่อมีไหมหมูย่อมีแบบแปลกๆไหม
จริงๆเขาก็แปลกอยู่เรื่อยๆแหละต้อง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 
<laughs> อะไรก็แปลกอยู่ผมเจอแปลกเยอะมากจนว่าผมไม่รู้ว่าคนไหนแปลกผมว่าแปลกทั้งคู่ดีกว่าก็เลยไม่ค่อยรู้สึกมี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 เด็กเด็กประถมอย่างเนี้ยผู้ชายอย่างเนี้ย เอ้ยอยู่ เกาหลีบ้าเนี่ยป้าให้ดูหน่อยดิป้าให้ดูหน่อย
แล้วเราทำไง
ป้า ก็วิ่งเดินไปแล้วมันก็บอกโอ้อะไรอ่ะไม่เห็นตลกเลย
เขาเขาเด็กเขาเด็กถ้าคือทัก
ถ้าอยู่อนาคตนะตบหัวไปทีแล้วเสียดายเนี่ย
งั้นวันนี้เนี่ยต้องขอถามคิวเทหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเนี่ยที่แบบมารายการพื้นที่หาทำ
สนุกมากเพราะว่าอายุเท่ากันเนาะนานๆที่จะเจอคนอายุเท่ากันใช่แล้วก็ได้มาลองดูบ้าน
อ่าฮะ
ที่สวยงามขนาดนี้เนาะใช่แบบว่าฟังก์ชันครบสุดๆเลย
ยังยัง
แต่แต่จริงๆก็คือคือมันมันรู้สึกว่าถ่ายสนุกเพราะว่าสถานที่มันดีใช่
อ่าฮะงั้นให้คิวเทฝากผลงานหน่อยครับผมใส่เต็มที่เลยฮะ
โอเคนั่นแหละทุกคนก็คลิป คิว ที โอ ป้านะครับ เค วาย โอ ที โอ พี พี เอ อย่าลืมไปติดตาม คิว ที โอ ป้าทุกช่องทางนะครับผม ไปกันกัน และนี่คือรายการทำมาหากินทำมาหากินทำมาหากิน
พื้นพื้นพื้นที่พื้นที่หาทำ พื้นที่หาทำ
ไปกันไปกันและนี่คือรายการพื้นที่หาทำ ฮะ
ครับตอนนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่คิวเทด้วยนะที่เป็นพิธีกรถุยอันนี้ของผมนี่รายการผม
เอา
ก็นั่นแหละฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคิวเทโอป้าด้วยครับที่มาเป็นแขกรับเชิญนะฮะ
ขอบคุณหยิ่นเช่นกันครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
ก็ ขอบคุณครับผมยินดีได้รู้จักสนุกมากสนุกแบบเป็นเห็นหลังกล้องยังไงในกล้องก็อย่างนั้นพูดอะไรอะ หลังกล้องยังไงในกล้องก็อย่างนั้นหน้ากล้องยังไงหลังกล้องก็อย่างนั้นแบบสนุก
อ่าหน้ากล้องยังไงหลังกล้องก็อย่างนั้นครับผมทุกคน
ใช่สนุกมากฮะส่วนใครจะไปเป็นแขกรับเชิญ อี พี หน้านะครับก็อยากให้ฝากติดตามไปด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะฮะที่ช่อง Supalai ด้วยนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะแขกรับเชิญ อี พี หน้า ก็จะเป็นคุณคุณซิมครับ
ผมอีกแล้วเหรอ
เป็นแม่นี่เป็นคิวเทแต่ อี พี หน้าเป็นคุณซิม
อ๋อมาอีกบุคลิกหนึ่งบุคลิกที่แบบโลโล
ใช่ อะไรไม่ได้อ่ะครับผมฝากไปด้วยฮะเจอกันครับผมนี่ครับ
สวัสดีครับพวกเราฮะ
ทำทำ
ทำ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